ฮัลโหลฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของพันธะโคเวเลนต์ค่ะในส่วนของพลังงานพันธะและความยาวพันธะจ้า วันนี้มีปุ่มติดตามเป็นของตัวเองแล้วนะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะเด็กๆคะพลังงานพันธะและความยาวพันธะค่ะ สำหรับความยาวพันธะของพันธะโคเวเลนต์นั้นนะคะอย่างที่พวกเรารู้กันแล้วค่ะพันธะโคเวเลนต์เขาจะประกอบด้วยพันธะเดี่ยวพันธะคู่และพันธะ3วันนี้ครูจะมามีนักแสดงมาให้พวกเราดูค่ะนะคะเป็นภาพนิ่งนะมาดูกันค่ะ ความยาวพันธะนะคะถ้าเป็นพันธะเดี่ยวครูจ๋าให้แทนดังนี้นักเรียนลองจับมือเพื่อนนะคะแล้วดึงนะคะดึงแบบดึงให้ไกลกันมากที่สุดเลยแขนเดียวนะนั่นก็คือตำแหน่งของพันธะเดี่ยวนั่นเองแล้วเปรียบเทียบกับการดึงแขนแบบจับ2มือค่ะลูกนะคะ2แขนก็คือ2พันธะนะคะถ้า เป็นแขนเดียวนะคะแขนเดียวก็คือ1แขน1พันธะหรือพันธะเดี่ยวนั่นเองค่ะนะคะถ้าจับไป2แขนคือพันธะคู่แล้วลองเปรียบเทียบดูนะคะเรากับเพื่อนจะอยู่ห่างกันมากที่สุดเนี่ยลักษณะของการจับแขนเดียวหรือ2แขนหนูก็จะเห็นว่ามันคือ2แขน <laughs> ไม่ใช่สิ จับแขนเดียวนะคะมันถึงจะห่างกันค่ะถ้าจับ2แขนก็ต้องมาทำไมกันมาใกล้กันมากขึ้นนั่นเองดังรูปนี้นะคะยิ่งถ้ามีแขนที่3เดาสิคะครูจ๋าจะให้แขนไหนเป็นแขนที่3 <laughs> เดาไม่ผิดค่ะนี่คือแขนที่3ของเรานะคะ อันนี้ก็เหมือนกับพันธะ3นั่นเองค่ะลูกนะคะ1 2และพันธะ3การที่ถ้าเราจะต้องจับ3พันธะค่ะนะคะมีพันธะที่3เห็นไหมนะคะมันก็ต้องทำให้เราอ่ะขยับตัวเข้าใกล้เพื่อนมากที่สุดเพราะฉะนั้นง่ายมากๆเลยเป็นไงล่ะนะคะความยาวพันธะของเราพันธะที่ยาวที่สุดหรือไกลกันมากที่สุดก็คือพันธะเดี่ยวนะคะรองลงมาคือพันธะคู่และปิดท้ายค่ะคือพันธะ3นะคะสั้นสุดนั่นเองจ้านะคะเราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะเดี่ยวมากกว่าคู่มากกว่า3จ้า จบแล้วค่ะ ไปคำนวณพลังงานพันธะกันลูกนะคะในส่วนของพลังงานพันธะนะคะมันก็คืออะไรมันคือพลังงานที่ใช้ในการสลายพันธะนั่นเองค่ะนะคะพันธะที่ครูจะพูดถึงคือพันธะของโคเวเลนต์นะจ๊ะทีนี้พลังงานพันธะนักเรียนลองคิดดูถ้าเรานะคะจับแขนเพื่อนไว้1แขน2แขนและ3แขนการทำลายพันธะก็คือการที่จะต้องทำให้แขนเนี่ยหลุดออกจากกันค่ะลูกนะคะ ตัวที่มันน่าจะหลุดง่ายสุดมันก็คือพันธะเดี่ยวถูกไหมหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราใช้พลังงานในการดึงเขาออกใช้พลังงานน้อยๆนะคะหรือถ้าเป็นพันธะคู่เราก็ต้องเพิ่มพลังงานขึ้นในการที่จะทำให้2แขนนี้เขาหลุดออกจากกันถูกปะยิ่งถ้ามี3แขนนะคะตำแหน่งยึดเหนี่ยวกันถึง3ที่เราก็ต้องใช้พลังงานเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะพลังงานของพันธะเดี่ยวจึงน้อยสุดค่ะนะคะพันธะคู่ก็จะน้อยรองลงมาส่วนตัวที่แข็งแรงมากที่สุดก็คือเจ้าพันธะ3นั่นเองจ้า ทีนี้มาในส่วนของการคำนวณกันค่ะลูกนะคะวันนี้ครูจ๋าพาคำนวณแค่2ข้อมาดูซิว่า2ข้อนี้จะทำให้พวกเราเข้าใจได้หรือไม่ค่ะลูก ในการสลายพันธะของแอมโมเนียค่ะ NH3 นะคะ1โมลจ้านะคะออกเป็นอะตอมนะคะต้องใช้พลังงานเท่าใดใน1โมลนะถ้ากำหนดค่าพลังงานพันธะของ NH ให้ดังนี้ค่ะนะคะก็คือ391กิโลจูล per โมลจ้ะลูกนะคะอันดับแรกหนูเห็นและ NH3 หนูก็ต้องคิดในใจค่ะว่าNH3 นะ N อยู่หมู่อะไรลูก N อยู่หมู่5สร้างไป3แขนถูกไหมนะคะเหลือโลนแพร2เม็ดเป็น1คู่ นะคะทีนี้3แขนเนี้ยมันสร้างกับใครคะลูกสร้างกับไฮโดรเจนเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนมันจะเกิดได้แค่พันธะเดี่ยวเท่านั้นค่ะเป็นรูปร่างโมเลกุลแบบนี้นะคะลูก N H H และ H จากนั้นค่ะหนูก็ต้องดูว่ามันมีพันธะระหว่างอะไรบ้างเห็นไหมคะลูกนี่คือพันธะระหว่าง N กับ H นะคะมีกี่ที่ถึง3ที่แค่นี้เองเพราะฉะนั้นหนูจัดไปเลยค่ะ3คูณกับ NH NH ตัวนี้คืออะไรลูกคือเจ้าตัวนี้นะมันคือ NH นี่นะคะคือพันธะระหว่างไนโตรเจนกับไฮโดรเจนนั่นเองค่ะมีทั้งหมด3ที่ค่ะคูณ3จากนั้นแทนค่าตัวเลขลงไปลูกก็คือแต่ละพันธะมีพลังงาน391กิโลจูล per โมลนำเขามาคูณกันค่ะก็จะได้คำตอบออกมาอย่างง่ายได้คือ 1,173 กิโลจูล per โมลหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าการที่เราจะสลายเจ้าแอมโมเนีย1โมลเนี่ยเราจะต้องใช้พลังงานถึง 1,173 กิโลจูลนั่นเองจ้า แล้วถ้าครูจะถามว่าเด็กๆคะ การสลายพันธะเนี้ยเป็นดูดหรือคายพลังงานนะคะตัวนี้นะคะจำ concept นี้ไว้ลูกสร้างคายสลายดูดนะคะหมายความว่ายังไงสร้างคายสลายดูดหมายความว่าถ้าสร้างพันธะจะคายพลังงานถ้าสลายพันธะจะดูดพลังงานนะคะโจทย์ค่ะถามว่าถ้าเราต้องการทำลายเขาออกถูกไหมทำลายก็คือการสลายพันธะนั่นเองดังนั้นข้อนี้ดูดพลังงานนั่นเองจ้า ไปข้อ 2 กันค่ะลูกมีสมการมาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ ข้อ 2 จงคำนวณพลังงานที่ใช้ในการเผาไหม้แก๊สมีเทน มีเทนคืออะไร มีเทนก็คือเจ้า CH4 นั่นเองค่ะลูกนะคะ ปฏิกิริยาการเผาไหม้ค่ะ เริ่มจากนะคะ สารตั้งต้นก็คือมีเทนทำปฏิกิริยากับออกซิเจนค่ะ แน่นอนลูกปฏิกิริยาการเผาไหม้นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรา 2 ตัวที่ขาดไม่ได้เลยคือเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ แล้วก็เจ้าน้ำที่อยู่ในสถานะของไอน้ำหรือแก๊สนั่นเองจ้า ในที่นี้ดุลสมการแล้วเนาะ ถ้าสมการยังไม่ดุลอย่าลืมดุลสมการกันนะคะ เด็กๆ อ่ะ มาเริ่มคำนวณกัน ข้อนี้โจทย์กำหนดค่าพลังงานพันธะให้แล้ว อันดับแรกค่ะ หนูจะต้องพอเห็นปุ๊บ เขียนเป็นสูตรแบบเส้นออกมาให้ได้กับลูก CH4 คาร์บอนหมู่ 4 ถูกไหมสร้างกับไฮโดรเจนไปทั้งหมด 4 แขน ไฮโดรเจนสร้างได้แค่พันธะเดี่ยวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ CH4 หน้าตาเขาจึงเป็นแบบนี้ ส่วนออกซิเจน แก๊สออกซิเจน O อยู่หมู่ 6 ต้องการอีก 2 ถูกไหมถึงจะครบ 8 เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างต้องการ 2 เอามาแชร์ 2 ค่ะ ดังนั้นเขาจึงเกิดเป็นพันธะคู่ double bond ค่ะนะคะ ในส่วนของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ สูตรโมเลกุลของเขาค่ะนะคะ CO2 C อยู่หมู่ 4 แชร์กับออกซิเจนไป 2 เพราะออกซิเจนต้องการ 2 ถูกไหมนะคะ 1 ตัวให้กับคาร์บอนไดออกไซด์แบบพันธะคู่และมีขออภัย 1 ตัวนะคะ 1 ตัวของคาร์บอนค่ะนะคะ ให้ออกซิเจนไป 2 เพราะฉะนั้นนะคะเขาจึงเกิดเป็น C double bond O และ C double bond O แบบนี้ค่ะคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ส่วนน้ำนะคะน้ำค่ะนะคะ O สร้างกับ H นะคะ ซึ่งไฮโดรเจนแน่นอน 1 ตัวเท่านั้นนะคะ O อยู่หมู่ 6 ต้องการ 2 ถูกไหมดังนั้นค่ะ สร้างกับไฮโดรเจนไป 2 แขนค่ะลูกเกิดเป็นโมเลกุลของน้ำแบบนี้ จากนั้นนะคะให้เราแยกออกมาค่ะ แยกออกมาเป็นทีละพันธะคำว่าทีละพันธะก็คือ C กับ H มีกี่ที่ลูก 1 2 3 และ 4 เขาก็คือ 4CH ถูกไหมแล้วก็ตัวนี้คือ O double bond O A ขึ้นไปดูหน่อยนะ มีกี่ตัวคะ มี 2 อย่าลืมนะ ดุลสมการไว้เลขอะไร เอาเลขลงมาเติมค่ะลูกนะคะ หมายความว่าตัวนี้จะต้องมี O double bond O ถึง 2 โมเลกุลนะ ต่อไป C O เห็นตัวนี้ไหมลูกนะคะ อันนี้คือพันธะของ CO นี่ก็พันธะของ CO หมายความว่าในเนี้ย1โมเลกุลของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ มีคาร์บอนกับออกซิเจนอยู่ 2 ที่นั่นเองจ้านะคะ อ่ะและค่ะตัวของน้ำนะคะน้ำค่ะในที่นี้เหมือนกันเลยค่ะลูกนะคะก็คือมี OH อยู่2ที่เห็นไหม1ที่2ที่นะคะและอย่าลืมขึ้นไปดูข้างบนเห็นปะน้ำมีถึง2โมเลกุลเราก็ต้องเอา2เข้ามาคูณในนี้ด้วยจ้าทีนี้เพื่อการง่ายเห็นไหมครูจะใส่วงเล็บปีกกาสารตั้งต้นนะคะจากนั้นวงเล็บปีกกาไว้ผลิตภัณฑ์ค่ะวงเล็บปีกกาไว้นะคะแล้วจากนั้นเปลี่ยนเครื่องหมายปฏิกิริยาเนี่ยเป็นเครื่องหมายลบซะแค่นี้เองค่ะนะคะจากนั้นค่ะมาแทนตัวเลขกันค่ะลูกนะคะโดยที่นะคะเห็นไหมค่าพลังงานนะคะเขากำหนดมาให้แล้วเราแค่นำตัวเลขค่ะลงมาเติมในนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น4คูณด้วย414เพราะว่าพลังงานของ CH เป็น414พลังงานของ O double bond O อยู่ในลูก498เอามาแทนค่าเครื่องหมายลบต้องมานะจ๊ะและฝั่งข้างหลังค่ะแทนค่าเช่นเดียวกันนะคะ C double bond O 804จ้ะลูกและ OH ของเรานะคะเป็น463 2คูณ2เป็น4เนาะ จากนั้นถึงเวลาการคูณเลขกันแล้วลูกนะคะ4คูณกับ414บวกด้วย2คูณ498เครื่องคิดเลขครูจะทำงานแล้วจากของพวกเราทำงานหรือยังมาค่ะกดเครื่องคิดเลขแข่งกันค่ะลูกนะคะจากนั้นด้านหลังนะคะได้ 1,608 บวกด้วย 1,852 ลองเช็คตัวเลขให้ครูจ๋าด้วยนะคะอ่ะด้านหน้าบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยปิ้งบวกอย่างรวดเร็วเลยจ้า 2,658 นะคะและด้านหลังค่ะลูกเครื่องหมายลบเห็นไหมอย่าลืมเขานะนะคะเขาลบอยู่นะด้านหลังค่ะบวกกันได้เป็น300โอ้ขออภัยหายไป 1,000 เสีย 3,000 ค่ะลูก 3,460 ค่ะ เอา 2,652 นะคะมาลบกับ 3,460 เราก็จะได้คำตอบเป็นติดลบ 808 เอ๊ะครูจ๋าขาติดลบหมายความว่าอย่างไรลบคืออะไรคะการที่เขาติดเครื่องหมายลบหมายความว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาการคายพลังงานนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการเผาไหม้เชื้อเพลิงของแก๊สมีเทนค่ะนะคะเป็นการคายพลังงานออกมาทั้งหมด808 กิโลจูลนั่นเองจ้า โอเคค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะครูจะนำเสนอให้2ข้อนะคะใครที่ ยังไม่เข้าใจลองค่อยๆทบทวนนะคะและอย่าลืมกดติดตามให้กันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ